อยู่เชียงใหม่แถวสารภีและยังไม่รู้จักร้านนี้บ้าง
ร้านนี้เขาจะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟแบบนี้นะ มีชื่อร้านว่าเย็นตาโฟยองแถวฟูค่ะทุกคน พิกัดร้านอยู่แถวหลังเทคนิคสารภีเลย ตัวร้านจะเป็นบ้านไม้หลังเล็กมินิมอลแบบนี้ แล้วด้านในก็จะมีที่นั่งแบบนี้ให้ด้วยนะ ส่วนเมนูของเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เราสั่งมาวันนี้ค่ะ อันไหนก็น่ากินไปหมดเลยอะทุกคนอ่ะขอเปิดด้วยเมนูแรกก่อนเลยนั่นก็คือเย็นตาโฟหม้อไฟ แต่ทุกคนดูหม้อไฟร้านนี้ดิเขาเจ๋งดีอะในหม้อนี้ก็คือได้เยอะอยู่นะ มีทั้งปลาหมึกกุ้งแม่น้ำหอยแมลงภู่ลูกชิ้นปลงลูกชิ้นปลาคือมาหมดเลย เท่านั้นยังไม่พอยังได้เส้นแบบนี้มาอีกด้วย ใครมาหลายคนก็สั่งเซตนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมาคนเดียวก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สั่งเย็นตาโฟถ้วยใหญ่กินคนเดียวแบบนี้ไปเลย แล้วนอกจากเย็นตาโฟแล้วเขายังมีเมนูอื่นด้วยนะ อย่างเมนูนี้เขาเรียกว่าข้าวผัดยองแถวฟูแต่ว่าอร่อยดีอะตัวข้าวเขาจะมีความเผ็ดนิดนึงนะ แล้วพอกินกับกากหมูอะก็คืออร่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของทานเล่นนะทุกคน ที่ร้านนี้ก็จะมีเมนูทานเล่นหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวดอกไม้หรือขาเห็ดทอดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเมนูลวกจิ้ม